สวัสดีทุกๆคนจ้าวันนี้อ้อกับมิคะ พามาดูบลูเบอร์รี่สวนจ้ะลูกใหญ่ไหมทุกคน นี่จ้ะใหญ่มากเลย
ใช่
ใหญ่ไหมลูก
ใหญ่มาก
สวัสดีท่านผู้ชมก่อน
สวัสดีครับ
มิคะพามาชมบลูเบอร์รี่ครับ เขาจะเป็นป่าไปเลยจ้ะใบเขาจะเป็นยังไงเขาจะต่างจาก อู้เจอไอ้นั่นลูก ตำแย เนี่ย
ทางยายมันคืออะไร
นี่ไงไอ้ต้นอะไรเนี่ย
อ๋อมันปีกี
ภาษาฟินแลนด์นะ เออน่ะ นี่จ้ะลูกเป็นแบบนี้จ้ะที่เขาส่งขายเมืองไทยเนาะเขาก็จะเป็นลูกบลูเบอร์รี่ป่าลูกใหญ่ๆจ้ะทุกคนจ้ะนี่จ้ะ
มันคันเหรอ
ใหญ่ไหมเออใช่มันคันลูก
อ๋อหนูก็โดนเหมือนกัน
เจ็บไหม
คันเอง
คันเองนี่จ้ะลูกเขาเป็นเม็ดไม่แน่เนาะ ชิมไหมลูกอ่ะ ชิมดิ เหมือนบลูเบอร์รี่ที่แม่ไปเก็บไหม นี่จ้ะ ลูกใหญ่ไหมทุกคน อันนี้บลูเบอร์รี่สวนเลยจ้ะ ถ้าเป็นของ
ข้างในสิ
ไม่เป็นไรลูก
โอ้
นะ
ข้างในแตกต่าง
ให้ผู้ชมดูด้วย
ข้างในไม่เหมือน
ทำไมไม่เหมือน ข้างในเป็นสีขาวเนาะทุกคนเนาะ นี่จ้ะ เป็นพวงๆอย่างนี้เลยจ้ะ เดินมาให้ลูกระวังนะ เขาเรียกอะไรนะภาษาฟินแลนด์อ่ะป้าก็ลืมภาษาแล้ว ค่อยๆมานะลูก
ไม่รู้เหมือนกัน
นี่จ้ะ เป็น
หนูคันเยอะแล้วเนี่ย
พวง เยอะเลยลูกเจ็บเลย เดี๋ยวป้าไม่เจ็บอ๋อ
ไม่เจ็บหนูไม่เจ็บหรอกหนูแค่คันเยอะ
คันๆเจอตำแย้ต่อจ้ะทุกคน นี่จ้ะเป็นพวงแบบนี้โอ้เยอะมากเลยไม่กล้าดูนี่ลูกเลย
ใช่
โอ้ยดกมากเลยจ้ะ เป็นบลูเบอรี่สวนเนาะ ก็จะมีคนมาเก็บแล้วก็จะเอาไปชั่งกิโลขายเหมือนราสเบอร์รี่เหมือนกันจ้ะนี่จ้ะ ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยจ้ะ นี่จ้ะ ลูกงามๆทั้งนั้นเลยเนาะ เขาจะปลูกเป็นป่าๆอย่างเงี้ยเลยจ้ะ
หนูตกใจหมดเลย
เสียงอะไร
เสียงมาจากไหน
เสียงอะไรขายไอติมเหรอจ๊ะ นี่จ้ะป่าก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ หลายอยู่จ้ะ เดี๋ยวย่องๆมองๆทางนี้ก่อน เขากิ่งโน้มลงเนาะ มันจะพิษกับลูก เอนั่นจ้ะ
มาได้อีกแล้ว
บลูเบอร์รี่ป่าฮะ
เสียงมาใกล้อีกแล้ว
อะไรป่า
เสียง
เสียง
มาใกล้อีกแล้ว
เราข้ามไปดูฝั่งนี้ไหม
โอเค
หนูข้ามมาได้ไหม
แล้วทางข้าง
นี่ อันนี้ดอกนี่ มิกะดกมากเลยลูกได้ไหม
กระโดดข้าม
เนี่ย ดกมากเลยลูกนะ สวยมากๆเลยจ้าทุกคนลูกใหญ่มาก โอ้ ครั้งแรกเนาะที่อ้อ เจอบลูเบอร์รี่สวนเนาะอ้อไม่ได้เก็บเลยจ้าเพราะว่า อ้อมาขอเขาถ่ายรูป ถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ดูค่ะอันนี้ของสวน อันนี้พวงหนึ่ง จะเป็นพวงแบบนี้เนาะ สวยๆ
ก็ตอนนี้ไม่มีใครมาเก็บด้วย
นั่นไงลูก ใส่หมวกคนนั่ง
อ๋อมด อ๋อ
นี่เห็นไหม นี่ลูกใหญ่ลูกใหญ่ลูกใหญ่ ชิมสักหน่อยหนึ่ง หวานอยู่นะลูกนะ
หนูคิดว่าอร่อยเดียวกูป่าแม่แกปะ อร่อยกว่าในป่า
หวาน เอออร่อยกว่าในป่าเนาะ
ในป่าหนูคิดว่าไม่อร่อย
ไม่อร่อยนะลูก ลาท่านผู้ชมก่อน คลิปสั้นๆเนาะ
บ๊ายบายใช่
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ